ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะอาจารย์ ลูกสาว
เอาจุดประทัดเอามาเจิม
ถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจ ญาติบ่เหลือแนวให้อายนักมา หาแต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นกว่าใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแต่อาทิตย์สองแม่น้ำโขงมันไม่ว่า สาวคงเจียมมื่อนี้คนรักลา ยืนพึ่งพาเบิดแหงลาลอยมีไหมจอยบ่สมรอของหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาเพียงภาพเขียนสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนคอยทางวิวยิ้มพาแสงขึ้นงามเด่นเห็นเนื้อปวดราวอันเจ้าอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่คุ้มเพลงเอิ้นว่าแฟนวันกันลังลาวันมาทาน้ำตาย้อยหลังระวังที่ลงมาสมน้องหากแห้ง ตะวันแดงผู้รักวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักให้ถ่ายรูปก็เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้าเห็นไหมมักหนาง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกถูกแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสีสร้างพันปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปบางคิ้วโค้งกันเล่าไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่เรื่องหูมันกอดเจ้าเจ้าหนาวหัวอ่อนตื่นสิกันมีคนกอดกันให้โลกบนหัวเย็นเคียงคู่เช้าปีวันเช้าใจจะดำช่างทำลงได้ คนแห นหาบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ สาธุ ขอบคุณค่ะ
ทำไมยังไงอะ รถประจำทาง
เอาเลขประทัดออกแล้วเด้อประเทศนี้ เรียกสวกเรียกมันเอาตัวไหนเหรอเนี่ย สองห้าสามกับแปดกับแปดห้า สองห้าสามกับแปดห้า เลขประทัด แปด ห้ากับสองห้าสาม เลขโศกเลขหมันเลขไส้เปิดปฐมฤกษ์ปีนี้ วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเป็นมือแรกแหกหมันจักมันสิไปทางไหนจักมันสิออกตัวอะไรแบบนี้
ในวงละสองร้อยห้าสิบสามงาน
สองร้อยสาม
สองร้อยห้าสิบสามงานแต่ละวง
แต่ละวง เพิ่นให้ติเพิ่นให้สองร้อยห้าสิบสามงาน แต่ละวง นะ แปด เอาสั้นกับพ่อเนาะ สองร้อยห้าสิบสามงาน รับไหวบ่รับไหวบ่ ขันรับไหวสาธุเอาที่นี่ นะ ไม่ยัง ไม่ยังนอกกว่านี้ เอาทาง หัวหน้าบอกเด้อศิลปินวงสองอย่าเพิ่งกลับนะครับแล้วแล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำรอซ้อมก่อนว่างั้นนะครับรอซ้อมก่อนที่นี่ วงสอง นี่ สาธุแม่ตัวเดียวเก่าตัวเก่าได้ไหมเนาะ ฟันเห็นยัง ฟันวางไหน ฟันเอฟสร้างสร้างกับเก้า สร้างมันไปยัง สร้างใส่สุดสีฟ้า นางฟ้า สร้างก็เป็นเก้า เก้าสร้างใส่สุดสีฟ้า ฟ้ามันเป็นอย่างไรเป็น ไปขี่มันวะ ถือว่าฝันดีลูกได้ขี่สร้างไหมบ่ น่าโอ้แสดงว่าโชคดี สุขไงสุขไง ฮะ <laughs> ก็หนาลูกสาวฝันว่าคือกันพ้นว่าฝันคนเอาสร้างเผือกมาให้ได้ขี่สร้างแต่ว่าขี่ไปขี่มาแบบล่มจากสร้างสร้างมันบินหนีเสียเลย เอาในฝันแปลกวะ เออ สองร้อยห้าสิบสามงานปีหน้าเพิ่นให้ ข้างล่างนั่นแปดห้า ว่าเอา หรือสิเป็นเก่านะบุ้งหญิงกับพระจักรบุญ อุ๋งอิ๋งให้เขาไปเที่ยวเด้ออุ๋งอิ๋งว่าสร้างใส่สุดสีฟ้ายางน้ำกลลาพะนะ ลานี่สิเป็นซีได้เนาะมันว่า เออซีเก้าซีว่าเอาบ่ พอหญิงน้ำซี สร้างเป็นเก้า มันยางน้ำกลมากมันจะไปใส่มันบ่เก้าหนาทีเนี่ย เก้าซี อุ๋งอิ๋งว่าสร้างยางน้ำกลลาใส่สุดสีฟ้า ลาน้ำซีสร้างน้ำเก้าว่าเอาบัดที่นี่ เอามันก็เก้าห้ากัน แปดห้า เออ แปดห้า ย่างละแต้มกับอุ๋งอิ๋ง ไม่ยังก่อน
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ทางช่องบ่าวอีสานและไม่ได้พูดไม่น่าใจ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ